ไปกันที่สนามเทศบาลเมืองหนองปรือจังหวัดชลบุรีนะครับศึกไทยลีก 2 นัดที่ 21 พยัคฆ์ล้านนาเชียงใหม่ FC บุกมาเยือนทางด้านของโลมาหังการพัทยายูไนเต็ด เกมนี้ถือว่าเป็นการบุกมาเยือนที่สนามแห่งนี้ในรอบ 9 ปีเลยนะครับผลสุดท้ายเชียงใหม่มาเล่นที่นี่เนี่ย 2015 11 คนแรกของเจ้าถิ่นมีเด็กเก่าเชียงใหม่ 2 คนครับวันใหม่เศรษฐนันท์แล้วก็พรศักดิ์ป้องทองส่วนเราเนี่ย 11 คนแรกเป็นผู้เล่นชุดเดียวกับวันที่ชนะหนองบัวจากเกมล่าสุด เกมนี้ถือว่าไม่ง่ายเลยครับเพราะว่าพัทยายูไนเต็ดนั้นไม่แพ้ใครในบ้านมา 6 เกมติดเข้าไปแล้ว เชียงใหม่วันนี้มายืนอยู่ในชุดสีแดงครับ เราทักทายก่อนครับอัครวินสวัสดีพลิกลูกนี้แล้วโดนสกัดออกหลังไป ขึ้นมาทางซ้ายครับสเตเนโอหาจังหวะลูกนี้ได้ยิงโอ้โหแต่ไปติดฟลาวิโอครับ ทุ่มไกลเข้ามาแล้วครับมงลูกนี้ตวัดกลับหลังชนเสาครับโอ้โหผ่านหน้าประตูไป <laughs> ต้องเตะทิ้งเลยปิยชนกเป็นทางด้านของจูดิวานกองหน้าตัวเก่ง ฟรีคิกของพัทยาโยนเข้ามาเรายังสกัดไว้ได้ ต้องเคลียร์ทิ้งออกหลังไปก่อนครับอดิศักดิ์หานเทศ หมายแล้วครับจูดิวานไหลมานรากร ยิงลูกนี้ติดเซฟของฟาฮัดนะครับโอ้โหใช้ขาเซฟเอาไว้ลูกยิงของนรากรคณานะครับหลุดมาทางขวา เชียงใหม่ลุยบ้างครับสเตนิโอเปิดกลับมาจักรพันธ์โอ้โหโดนเตะทิ้งออกมาซะก่อน อัครวินจะยิงก็โดนขวางเอาไว้เอาเป็นอิมชากยุนนะครับที่แหวกเข้าไปและกลายเป็นเสียฟาว อิมชากยุนโยนลูกนี้สเตดิโอมงตั้งแล้วชิดชนกสะบัดลูกนี้ก็ไปเข้ามือชัยนรงค์บุญเกิด จังหวะนี้เชียงใหม่ FC ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นเร็วกว่าที่คิดนะครับเพราะว่า อัครวินสวัสดีเจ็บเล่นต่อไม่ไหวและเป็นสุชานนท์มลิซอนลงมาเล่นแทน ชิชนกคืนกลับมา ได้เปิดครับลูกนี้แต่ไม่ถึงสุชานนท์ จบ 45 นาทีแรกยังอึดอัดทั้งคู่ครับเสมอกันอยู่ 0-0 รูปเกมค่อนข้างจะสูสีคู่ขี้นะครับแต่ดูเจ้าบ้านนั้นจะบุกได้น้ำได้เนื้อกว่า มาทางขวาครับชิชนกเปิดลูกนี้จ่ายกลับหลังมาแต่ไม่ได้ครับสุชานนท์ไม่ถึงจักรพันธ์ สุชานนท์คืนกลับมาอิมชากยุนแปรลูกนี้หลุดกรอบออกที่เสาแรก ครึ่งหลังรูปเกมดูดีขึ้นนะครับเชียงใหม่ FC เอเลฟวางยาวลูกนี้ขึ้นมาแล้วครับสเตดิโอยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ กดด้วยซ้ายนะครับ โอกาสมากขึ้นเรื่อยๆเชียงใหม่ และในจังหวะนี้เจ้าถิ่นได้มงบอลไปชนบนคานครับโอ้โหแล้วต้องเคลียร์ออกมาก่อนครับเชียงใหม่มา โอ้เกือบไปเตะมุมอีกทีครับแล้วคราวนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นฟลาวิโอคนเดิมนั่นแหละครับเมื่อกี้มงชนคานแต่คราวนี้เนี่ยเอาจนได้ครับอเล็กฟลาวิโอ ประกหลังชาวบราซิล เนี่ยครับเราก็พยายามคุมแล้วนะครับแต่ช่องมีอยู่นิดเดียวเขายังหม่งได้ โอ้โห เชียงใหม่ต้องลุยแหลกแล้วครับตอนนี้เซริโอยิงก็โด่งข้ามคานไปแล้วครับไม่ได้ จังหวะของเจ้าถิ่นครับได้ยิงพรศักดิ์ป้องทองแต่ไม่ตรงกรอบคือพอเราบุกมากๆก็ต้องระวังจังหวะสวนกลับของเจ้าถิ่นด้วย ฟรีคิกอิมชางกยุนเปิดเข้ามามงได้โอ้โหไม่ตรงตัวผู้รักษาประตู สะบัดเต็มๆเลยครับเซริโอได้เข้ามือชัยนรงค์ อีกจังหวะนะครับสราวุธเปิดเข้ามาได้มงแต่ก็ข้ามคานไปอีกยูบยองซู บุกแรงแล้วครับเชียงใหม่ช่วงท้ายเกมต้องการประตูตีเสมอโยนยาวเข้ามายูบยองซูพักอกได้ยิงไปติดแล้วสุชานนท์จะซ้ำก็โดนบล็อกไว้อีกโอ้โห โอกาสมีหลายครั้งนะครับเชียงใหม่ในครึ่งหลัง อีกทีครับลูกนี้ ปิยชนกจ่ายกลับมาแล้วไม่ถึงครับมา คว้าไว้ได้ครับชัยนรงค์ โอ้โห สุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ FC วันนี้มายังบุกมาเก็บ3แต้มที่หนองปรือไม่ได้นะครับ ก็แพ้กับพัทยายูไนเต็ดไปบุดหวิดครับ1-0ครับ สำหรับเกมต่อไปเชียงใหม่ FC จะลงเตะในเกม Friday Night นะครับวัน ศุกร์ที่2กุมภาพันธ์นี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของระยอง FC ครับ